สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูการทำซอสพิซซ่ากันนะคะ ส่วนผสมของซอสพิซซ่าก็จะมีกระเทียม หัวหอม ครีมมะเขือเทศ น้ำมันมะกอก เกลือ บาซิล หรือโหระพากะเพรา ไมยราน ออริกาโน แล้วก็ Pfeffer คือพริกไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือมะเขือเทศที่ปั่นแล้วนะคะแอนจะใช้เป็นกล่องแบบนี้ โอเค ต่อไปเรามาทำซอสพิซซ่ากันค่ะ ใส่ olive oil เข้าไปนะคะ พอน้ำมันมะกอกหอมแล้วเราก็ใส่หอมเข้าไปนะคะ หอมลงไป แล้วก็กระเทียมตามด้วยกระเทียมค่ะ ลดไฟลงหน่อย ถ้าไฟแรงจะไหม้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ ครีมมะเขือเทศ แล้วก็คนให้เข้ากัน มันจะเป็นมันๆละ กลิ่นหอมแล้ว ตามด้วยซอสมะเขือเทศเลยนะคะ คนให้เข้ากัน รอเดือดนิดนึง แล้วก็ให้มันเดือดเนาะ รอให้มันเดือด ระวังนะคะ มันจะดีดเข้า ตาได้ ต่อไปก็ใส่ แล้วก็ใส่ส่วน ผสมของ ใส่ pepper มันชอบ pepper เยอะ เกลือค่ะ เกลือใส่นิดนึงก่อน เดี๋ยวเราค่อยผสม เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง แล้วก็บาซิล อันนี้ซอสพิซซ่าจะเก็บไว้กินได้หลายวันเหมือนกันนะ โอเค ได้แล้วค่ะ